ผีตายทั้งกลมในโรงพยาบาลร้าง ค่ำคืนที่เงียบงันกลุ่มเพื่อนสี่คนทอมแม็กจูนและแอนตัดสินใจเข้าไปสำรวจโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง ที่ลือกันว่ามีผีผู้หญิงท้องตายทั้งกลมอยู่ทอมเป็นคนชวนพวกเพื่อนมาโดยบอกว่าเป็นเพียงการทดสอบความกล้า ทอมทุกคนพร้อมนะ เข้าไปแล้วห้ามกลัวล่ะ แม็กเสียงสั่นไม่มั่นใจเลยว่ามันเป็นความคิดที่ดี จูนเราไม่ควรมาที่นี่ฉันรู้สึกไม่ดีเลยแอนไม่มีอะไรหรอกพวกนายอย่าคิดมาก มันก็แค่ตึกเก่า พวกเขาเดินเข้าไปในโรงพยาบาลร้างบรรยากาศยังเงียบเงียบจนได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเองเสียงลมที่พัดผ่านกระจกแตกสร้างเสียงหวีดหวิวทำให้ทั้งกลุ่มรู้สึกหนาวสั่น กลุ่มเพื่อนเดินสำรวจโถงทางเดินในโรงพยาบาลอย่างระมัดระวังแต่ไม่นานนักเสียงฝีเท้าของคนอื่น ที่ไม่ใช่พวกเขาก็ดังขึ้นในความมืดเสียงเหมือนมีใครบางคนเดินตามมา แม็กหยุดเดินได้ยินไหมมีใครบางคนอยู่ข้างหลังเรา ทอมอย่าเพิ่งคิดมากมันก็แค่เสียงลม ทันใดนั้นเสียงประหลาดก็ดังขึ้นจากห้องข้างหน้าเป็นเสียงกรีดร้องของผู้หญิงที่ฟังดูเจ็บปวดและเต็มไปด้วยความโกรธทุกคนหยุดนิ่งใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจและความกลัว จูนตะโกนนั่นเสียงอะไรทอมเราต้องออกไปจากที่นี่แล้วทอม หันไปที่ประตูทางออกได้รีบไปกันเถอะ แต่เมื่อพวกเขาพยายามหาทางออกประตูทางเข้าที่เคยเปิดอยู่กลับถูกปิดอย่างกระทันหันมันเหมือนมีใครบางคนหรือบางสิ่งปิดมันจากภายนอกพวกเขาทั้งหมดรีบวิ่งกลับไปที่ประตูพยายามจะเปิดออกแต่ก็พบว่ามันถูกล็อกแน่นแอนประตูมันไม่เปิดเราถูกขังอยู่ที่นี่แล้ว เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้มากขึ้นทุกคนหันไปทางต้นเสียงและเห็นเงาของผู้หญิงในชุดขาวกำลังเดินเข้ามาหาพวกเขาอย่างช้าๆผิวเธอซีดขาวเหมือนคนตายดวงตาแดงก่ำและท้องของเธอบวมขึ้นอย่างชัดเจนแสดงถึงความเป็นคนท้องที่เสียชีวิตในสภาพน่าสยดสยองเลือดสีแดงไหลจากท้องของเธอลงมาที่พื้น แม็กสั่นเทานั่นนั่นมันผีผู้หญิงท้องเราต้องหนี ทุกคนเริ่มวิ่งไปตามทางเดินพยายามหนีจากผีผู้หญิงท้องที่กำลังค่อยๆเข้ามาใกล้เสียงฝีเท้าของผีดังไล่หลังพวกเขาตลอดเวลาแต่ทุกทางที่พวกเขาวิ่งไปก็เหมือนจะวนกลับมาที่เดิมทางเดินไม่มีจุดจบราวกับว่าพวกเขาติดอยู่ในวงจรสยองที่ไม่มีทางออก จูนหอบหายใจเราจะทำยังไงไม่มีทางออกเลย ทอมเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่เราต้องหาคนช่วย ขณะที่พวกเขาพยายามจะหาทางออกผีผู้หญิงท้องก็ปรากฏตัวที่มุมหนึ่งของทางเดินอีกครั้งเสียงกรีดร้องของเธอทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนและเลือดไหลจากท้องของเธอเป็นทางตรงเข้าหากลุ่มเพื่อนทั้งสี่ แอนร้องไห้ฉันไม่อยากตายเราจะทำยังไง ทันใดนั้นเสียงเคาะประหลาดดังขึ้นจากที่ไกลๆและในท่ามกลางความสิ้นหวังหมอผีในชุดขาวก็ปรากฏตัวขึ้นจากมุมมืดเขามีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเด็ดขาดและประสบการณ์ หมอผีทุกคนหลบไปข้าจะจัดการกับมันเอง หมอผียกมือขึ้นและเริ่มร่ายมนต์เสียงมนตราดังสะท้อนก้องในโถงทางเดินทำให้ผีผู้หญิงท้องเริ่มถอยออกไปเธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนจะสลายกลายเป็นเถ้าธุลีในที่สุด ทอมหอบหายใจขอบคุณมากท่านหมอผี หมอผี แต่ที่นี่ไม่ได้มีแค่เธอวิญญาณอีกมากมายยังคงอยู่จงรีบออกไปซัก ทุกคนรีบวิ่งออกจากโรงพยาบาลร้างไปในทันทีแม้ผีผู้หญิงท้องจะถูกกำจัดไปแต่ความรู้สึกว่าสิ่งลี้ลับยังคงอยู่ในที่แห่งนี้ทำให้พวกเขาไม่กล้าที่จะหันกลับมามองอีก